หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยง จักอยู่ไสน้อ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจพี่น้อง แล่นกินพี่น้อง แล่นกิน อยากหยังกะเฮ็ดพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังกะเฮ็ด อยากกินหยังกะเฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สบายใจ เมนูมื้อนี้มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกภาษาอีสานคือป่นนะคะ ป่น ป่น แล้วก็มีเนื้อแดดเดียว ไม่ใช่แดดเดียวหรอก เนื้อแห้ง <laughs> แล้วก็ไข่ต้มพี่น้อง ไข่ต้มพี่น้อง มา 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 แล่นกินพี่น้อง แล่นกินคือเก่ามื้อนี้ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานวนไป เอาที่สบายใจพี่น้อง เฮ็ดงานก็มันๆ เด้ <laughs> บ่ธรรมดาพี่น้อง ธรรมดา เป็นคนขยันพี่น้อง ขยัน ขี้คร้านบ่เป็นดอก ขี้คร้านมันสิบ่รวยพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกล้องพี่น้อง กินข้าวกล้อง สุดเท่านั้นนะ ข้าวกล้องเด้อพี่น้อง กินอัน สีแตกข้าวเหนียวมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ตักแม่นบักใหญ่เลย ผักกะสิมีบักถั่วต้มพี่น้อง <laughs> ถั่วต้ม <laughs> ถั่วต้มพี่น้อง กินสดมาหลายมื้อแล้วก็ต้มมันเนี่ยมัน ต้มไข่ใส่เกลือมันจะปอกง่ายนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ใส่เกลือมันจะติดเปลือก โอเค ป่นครับ ป่น ป่นปลา แล้วแต่เอาที่สบายใจได้พี่น้อง มักปลาหยังก็ป่นได้หมดอะ ปลากระป๋องก็ป่นได้จ้ะ ก็ลองลวกพี่น้อง เปิดหน้าต่างก่อนฮ้อน เมื่อหันหนาว นี่ฮ้อน ให้มาเปิดแอร์ <coughs> อยู่พี้ติดลบแล้วพี่น้อง เมืองไทยอย่าไปย่านเถาะ ซ้ำซิมของเจ้า 16 17 องศาบ่หนาวดอกพี่น้อง อยู่พี้ติดลบแล้ว ติดลบ 2 ติดลบ 3 แล้วพี่น้อง ซี้นแห้ง ตากไว้เป็นดงอะ ปานสิเกิดสงครามเนาะ เฮ็ดแนวกิน <laughs> เอาที่สบายใจ อากาศครึ้มพี่น้อง ข้าวกล้องคนส่วนใหญ่สิบ่มักดอกพี่น้อง มันบ่แซ่บ <laughs> มันเป็นแค่แงะ บ่แซ่บก็สิได้กินพี่น้อง <coughs> มันดีต่อสุขภาพ เฮ็ดงานมื้อแรกลูกค้าหลายๆ แล่นกินพี่น้อง <coughs> 10 นาที <laughs> ให้เวลา 10 นาที <laughs> ซี้นแห้ง ซี้นแห้ง กินข้าวกล้องมันสิอยู่ท้องโดนพี่น้อง หอมเปรย์ ขาดผักกะเดาพี่น้อง สิบอกสู่ฟัง ผักกะเดากินกับข้าวเจ้าบ่แซ่บ บ่เข้ากัน <laughs> ข้อกินผักกะเดา <laughs> ผักกะเดาต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นพี่น้อง บ่ฮู้เป็นหยัง บ่เข้ากัน มันขม มากินข้าวใส่ถ้วยพี่น้อง มันจั่งบ่ได้ใส่ส้อม <laughs> มันจั่งบ่แล่นหนี <laughs> เอาที่สบายใจ นับมื้อพี่น้อง สิแล่นกิน ห้ามื้อก็บ่ได้กิน <laughs> มื้อนี้เฝ้าก็ไป ไปก่อน จั่งไปกินอยู่พุ้นเอา บ้านเฮามันหนาวเนาะ มันก็อยู่บ่ได้พี่น้อง บ่มีแนวเฮ็ดความร้อน น้ำบ่ต้องอาบแม่มันดอก <laughs> ต้มเอาพี่น้อง <coughs> ต้มอาบเอา <laughs> ก็ล้างแต่อี อิหยังเขาเอิ้น ล้างแต่อีมีนาก็ได้ดอก <laughs> พูดได้ว่า อีมีนา <laughs> ล้างแต่อีมีนาก็ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ฮู้กันเนาะ บ่ต้องแปลแล้วมันน่าเกลียด อีมีนาแปลว่าอะไร <laughs> ภาษาไทยบ่บอกแล้วพี่น้อง มันน่าเกลียด อันนั้นล่ะ <laughs> อันนั้นล่ะพี่น้อง ผู้หญิงรู้กัน ไม่ใช่ผู้ชายนะ อีมีนา <laughs> โอ้ บ่ได้หัว เสียงรถไฟปูนๆ นี่พี่น้อง ระวัง เพิ่นสิลืมปิดหน้าต่างบัดไปทำงานเนาะ เพิ่นฟ้าวทำงาน <laughs> มึง ท่องไว้ อย่าลืมปิดหน้าต่าง ลูกค้าหลายก็สิเฮ็ดงานแล่นพี่น้อง <coughs> มามื้อนี้ก็มา วันเสาร์ก็มาเอา 4-5 มื้อ เพราะว่ามันบ่ เปิดร้านมันงานบ่ทันหลาย ถ้างานหลายๆ ก็อาทิตย์หนึ่ง มาวันจันทร์กับมารับวันจันทร์ กลับมารับวันจันทร์ โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ข้าวยามมื้อเช้า บ่เคยกินไลฟ์สดเด้ ไลฟ์สดมีความสุขชิบหายเด้อ เวลากินข้าว ต้องใส่หยังหมากแตง ใส่เฝ้าเปล่า เปิดกับเพลงอ่อมกบแล้วพี่น้อง สิกินหยังก็ซ่าง ปิดกับเพลงอ่อมกบ เพลงเฮาเนี่ย เป็นเพลงของช่องซะนะ <laughs> ได้ส่ำนี้พี่น้อง เอาก็พี่น้อง มาฟังเพลงอ่อมกบ ปิดท้ายแล้วกัน มันบ่มีของหวานหรอ โอเค พี่น้องมาฟังเพลงอ่อมกบปิดท้ายรายการพี่น้อง ลืมถ่ายรูป หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ โอเค พี่น้อง บ่บายให้บ่ได้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ปุ้นๆ พี่น้อง ฟ้าวๆ